โหไม่มีปืนรับเลย
Watch out!
ลงนู่นมาพี่ตัวหนึ่ง
ลงไหนอะฝั่งคาเฟ่เหรอ
บางคาเฟ่ก็มีพี่แต่ผมตอนนี้ไม่มีปืน ลูกซองมาแล้วจ้า
โอ้โห
วิ่งไปไหนของมันวะ อันนี้บอท
มีตัวลงเหรอเงียบกริบเลยนะ
มีนะพี่สามตัวลงตามเรามา
สรุปมีเหรอ
ผมเห็นนะ
ประตูไม่เปิดเลยนะ
เฮ้ยจริงเหรอ มันเลยเหรอแสดงว่ามันไหลไปนู่นน่ะดิ
เออ
วีแกนอะไรอย่างเงี้ย
ฝั่งพี่ไม่เห็นไม่รู้แต่ฝั่งตรงข้ามพี่น่ะคาเฟ่อะไรตรงนี้เงียบกริบเลย
เช็คเคเมื่อกี้สี่
กดข้ามไปทีเป็นเรื่อง
สี่ตัวเลยนะพี่เมื่อกี้ ผมไปสำรวจให้
ไม่มีไม่
แสดงว่ามันลอย ลอยต่อไปเลยพี่ อาจจะทะลุ
คุณหกเหลืออันนึงขอรับ
หกมันหกเอาครับพี่ดีมาให้หน่อย
ได้เลย
จริงๆบอสแมปจะมาแต่บอสบอสแมปรอไม่ไหวงอนไปแล้วบีบีแม่งเทเฉยเลย
บีบีเขาว่าไงเขาบอกว่าไง
เขาบอกเขาเล่นได้
อ้าว
น่าจะสี่ทุ่มหรือหรือน่าจะไวกว่านั้น พอผ่านผ่านไปสักพักเอาบอก วันนี้ไม่เล่นแล้ว บอสแบบมารอตั้งแต่สองทุ่มครับ
เอาละพี่ผมไม่เห็นเมื่อกี้
น้องเขาซ่อนไว้
อ๋อ
บารมีบอสแบบเนี่ยออนปุ๊บจะมีแต่คนชวน ต้องซ่อนแอบ มีเป่าสามข้างบน
Watch out!
เวลามันต่างกันนะ นี่ตอนนี้เท่าไหร่เที่ยงคืนหรือตีหนึ่งแล้ววะเนี่ย
ที่ไหนพี่ออสเตรเลียเหรอ
อืมออสเตรเลีย
ยังไม่ได้เอาคูณหกให้บอยเลย
ชุบปุ๊บปุ๊บมาแล้วไหนวะ ผมมาแล้ว
นะพี่บอยตรงนี้ตรง
ขอบคุณครับ
หน้าบันได
Awesome.
ตีนั้นไปลงไหนวะ
อืม มีใครเอาเก็บเสียง เอ อาร์ ไหมเอ่ย
เอาครับ
โอเค
มัน
จิ้ว
ไอ้ตี้นั้นหรือเปล่า ฟาร์มเกลี้ยง
มีมีกล่องอยู่ตรงนี้วะพี่แสดงว่าตีนั้นแหละ มีกล่องอยู่มีกล่องอยู่ โอ้ประตูเปิดหมดแล้วนะ
Someone has been here.
อืม
ผมว่ามันซุ่มแน่ๆ เอยอดนักปีนปะเนี่ย
อีกแล้วเหรอ
เช็คกันเลย ยังไม่เห็น
โอ้โหหมวก
อุ้ย มีจริงมีจริง
โอ้ยโอ้ ย
วู้ฮู้
ซึ่งมานี่เลย
ไอ้แซ่ดเจ็บตูดเลย
<laughs> มันตามปะพี่ มันไม่เลิกลาวะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ตรงต้นไม้ ตรงนี้
Watch out! Watch out!
มีส้มมีส้มรอตรงนี้ด้วย
หลังเข้า อืมไอเวน
มีตัวซุ่มรอในหมู่บ้านเลยวะพี่ ดีนั่นไปยิงบอท
ไปนั่งมอไซค์พี่ไปไหม
โอเคผมเดิน
อืมโดนไปสองนัด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เกือบแตกเกือบแตก แตกตีแตกตี
เจ้านักปีนนะพี่
มีเพื่อนไหม
ชาร์จป่ะชาร์จป่ะ
ไม่อยู่หลังหลังเนินเนี่ย ชาร์จต้องไปชาร์จเดี๋ยวเพื่อนมันมา
ตรงผมมีตัวนะพี่
ออกขวาแล้ว
ไปนู่นแล้ว เพื่อนอยู่ไหน
เพื่อนมันอยู่นี่ตัวหนึ่ง
เก็บของมัน อุ้ย
กูว่ายอดนักปีนชัวร์ๆเลยได้ยินเสียงอย่างเงี้ย หาก่อนเลย
ฝั่งพี่มีปะบ้านอะ
มีมีพี่ฝั่งพี่อ่ะมันกำลังวิ่งอยู่เมื่อกี้ผมได้ยิน ให้ผม เห็น แต่ตอนนี้มันหายไปจากเรดาร์ผม แต่ผมได้ยินเสียงปืน
เห็นได้ยินเสียง sniper ไกลๆอ่ะ
ใช่ใช่ผมว่าน่าจะยอดนักปีน แต่หาอยู่
เออ เออนู่นสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนขาดนัดเดียว ขึ้นเนินไปแล้ว
นี่หน้าผมหน้าผม หน้าผมเลย ไปตรงนี้ละ หน้าข้างบน น็อกหนึ่งพี่ ยอดนักปีนแม่งยิง
เหลือเนินเนิน
อ้าว
ค้ำผม
ข้างล่าง
เฮ้ยมันเป็นฝุ่นตรงนี้เลยอ่ะ
เนินข้างล่าง
ผมยิง
โอ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยหาไม่เจอว่ะมันนอนอ๋ออยู่ต้นไม้ ไกลไปไกลไปต้นไม้นี้ บอยออกมาแล้วนะระวังนะ
มีตัวใกล้นะบอย โหเลือดเสียเปรียบ
หน้าพี่แล้ว บอยแล้วเออเอามันไปด้วยเอามันไปด้วย
เติมเลือดเติมเลือดเติมเลือดกันใจเย็นใจเย็น
บอยพี่มีมอไซค์เด้อ
ได้ครับพี่
บอยเข้าไปเลย
หาร้อยเป็นหาร้อย
เนี่ยแวะแวะไปดึงดิกมาร์กเหลือง
เออเดี๋ยวบอยเอายาไปบอยเอายาไป
ไม่เป็นไรพี่ผมไปแล้ว
<laughs>
มันน่าจะเรียกเพื่อนเหมือนกัน
ไอดิกมี
ไอ้เคียนี่ก็แม่งคันเข้าไปให้เพื่อนชุบ ในปราสาทนี่แหละ
ร้อยนัดมันอยู่ตรงไหนหลังต้นไม้เหรอดิกมองไม่เห็น
ใช่หลังต้นไม้
โอ้ยเรียกเลย
I'm recalling a teammate.
มาแฟร์เลยเหรอ
Thanks.
เข้าวงไปเลยพี่เข้าวงไปเลย ตอนนี้
เฮ้ยเลือดก็ลดแล้วเหรออยู่เนี่ย
ใช่ มันไม่เข้าอ่ะ <laughs> ทำไมนี่กดแล้วไม่พุ่งอ่ะ
เด็กข้างหน้ามีตัวนะพี่ครับ
ใช่ใช่ใช่
ในเมืองด้วย โคตรเยอะ
อืมใจร้ายจัง โหแล้วให้ผ้าพันแผลมาสี่กันเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยสองตัว โอ้โหเอามันไปตัวหนึ่ง
โอ้ยจะตายฉันจะตาย
ถึงไหมพี่ถึงไหมถึงไหมู
ส้ๆนะทุกคน
เอ้ยอยู่แค่เอื้อมแค่เอื้อมแค่เอื้อมเอ้ย
ผมจะให้ยาพี่ผมจะให้ยาพี่ รอดใช่ไหมเอายาไป นี่ก็ไม่มีของโอ้โห มีตัววิ่งอยู่นั่น
Watch out!
หันมามาหันมาสไปเดอร์แมนวะพี่มันไม่หันแต่มันเป็นสไปพี่เชอรี่ผมทิ้งนะยาให้ หน้าเรามีตัว อยู่ข้างบนไปดีสัตว์กูอยู่ข้างล่างมึงก็ได้ ยัดเข้แม่งแม่ง ไปเลยพี่ ไปเลย
โอ้
เลย เลย
ไปยังไงล่ะ อืมเอาคิวดีกว่า
<laughs> วงก็บันเทิงซะเหลือเกิน